โอ้ หังเห็นบ่ค่อยชัดเด้อพี่น้องเด้อ
เสิร์ฟตอนเดียวนะคะ กินบ่หมดค่ะ เสียดายของ อันนี้ก็ไว้กินรอบต่อไปนะคะ
อีกตอนนึงไว้กินตอนเช้า
แม่น นี่ค่ะ
อ้าว พี่น้อง แม่ใหญ่เป้เฮ็ดหยังอีกเนาะมื้อนี้
มื้อนี้สิมาเฮ็ดหมกหม้อปลาสวาย ได้ปลาสวายมาจากบ้านพี่ติ๊ก
แม่น อยู่โคกโพธิ์ชัยเนาะ เพิ่นให้มาเด้ ใช่ หน้าตาที่เพิ่นฝากมา
นี่ค่ะ
อุ้ย
อิ่มเลยค่ะ
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย
ปลาสวาย
เป็นชิ้นๆ แล้วเนาะ
ใช่
ในขณะที่แม่ใหญ่เป้มาทำเมนูนี้นะครับ พุ้นนะ มีน้องๆ นักเรียนเต็มหน้าบ้านอยู่เลยครับ
ค่ะ
กำลังเม้าท์มอยกัน
เทิงขายเทิงเฮ็ดค่ะ <laughs> เราจะไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่านะคะ
ชีวิตต้องสู้ เพราะกู้ร้อยละยี่ครับ จัดไป ก็เห็นแต่หมกใส่ใบตอง หมกใส่หม้อก็ได้เตี๋ย
ได้หมด
อ้าว สร้างว่าแท้พี่น้อง
แน่นอน ตะไคร้นะคะ แล้วก็หอมแดง แล้วก็พริกค่ะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยตำลงไปค่ะ
นี่
แล้วก็มาใส่เพิ่มอีกนะคะ แม่ใหญ่เป้ชอบแบบนี้ค่ะ
นี่ เป็นโคโลเคเล่นะครับ
แม่น ใส่ตอนมันพร้อมพี่น้อง มันจังแซ่บนัวเนาะ อันนี้ถ้าใส่ทีหลังค่ะ
อันนี้ต้นหอมปลูกเองนะครับ แม่น ของสวนใหญ่นี่ก็ปลูกเองเบิดเลยพี่น้องเนี่ย
อันนี้เราปลูกเอง ก็เลยแบบว่าคิดอยากจักสิใส่ไม่อ่อมกะเบื่อแล้วค่ะนะ ก็เลยมาหมกหม้อใส่อันนี้ดีกว่า เพื่อมันสิแซ่บ ลองเบิ่งพี่น้อง ปลาแดกค่ะ
เว้าหยอกครับพี่น้อง
ใส่หมดนี่แหละค่ะ นี่
กินได้เลยบ่เนี่ย แม่ใหญ่เป้สุกไปเนี่ย
เจ้าอยากกินเจ้าก็กินโลด ข้อยบ่กินนำดอก
ปลามีจักตอนเนี่ย
สองตอนใหญ่ๆ เลยค่ะ
ก็คือเฮาล่ะ เนื้อเป็นคู นี่
แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ
ปรุงรสปรุงใจนำบ่ครับพี่น้อง
เลี่ยนแล้วค่ะ หมกอัน <laughs> หมกปลาอันนี้
น้ำตาลบ่ต้องใส่ก็ได้มั้ง
สิใส่แหม
เออ
แม่น
ใส่น้อยเดียว
แม่น
ขอแต่ได้ว่าได้ใส่เลยพี่น้อง
เออ ใส่พอฮู้จัก คือมันครบรสอะพี่น้อง ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ แม่ใหญ่เป้มักค่ะ แต่ก็บ่ได้มักหวานปานนั้น แบบมักพอมันนัว เจ้าเบิ่งเด้อ ที่เทลงไปนี่มันก็บ่ได้หลายนะ มันก็ค่อยๆ เทลงไป
เป็นหยัง ย้านคนคอมเมนต์เด้อ
เฮ็ดกินเองพี่น้อง คอมเมนต์โลด อยากคอมเมนต์ไหนก็คอมเมนต์เลย
อันนี้
บ่เป็นหยัง บ่ว่ากัน ผงนัว ผงเอลซ่า ผง
ผงอะไรก็ว่าไป
ผงวิเศษอะไรก็ว่ากันไป แล้วแต่จะเรียกนะคะ แล้วก็มาคนพอมันคือนะคะ คนพอให้มันเข้ากัน พอมันคือค่ะ ค่ะ มันฮ้อนแล้วเนาะ ฮ้อนแล้วแม่ใหญ่เป้ก็สิมาพลิกอีกรอบนึงนะคะ
น้ำหน่อย เปิดแก๊สปุ๊บฮ้อนปั๊บเลยพี่น้อง
แม่น หมกหม้อเนาะ
หมกหม้อพะนะ
ใช่
ใบตองบ่ต้องใส่แล้ว ใบตองก็มีพี่น้อง <laughs> มีเบิดเด้พุ่นน่ะ เบิ่งความอุดมสมบูรณ์พุ่นน่ะ เปิดพุ่นน่ะ
โอเค ก็จะปล่อยให้มันระอุไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้มันแบบ
สุกไหม
สุกหน่อยหนึ่ง แล้วแม่ใหญ่เป้สิมาใส่ผัก เพื่อบ่ให้เนื้อมันแตก มันจะได้สุกพร้อมกัน จะสิได้แซ่บ ผักมันจะบ่เปื่อยจนเกินไป
เฮ็ดหยังน่ะในหม้อนั่นน่ะ
โอ้ย หมูกรอบ
เบ้ย มันทั้ง
ต้มตากไว้
ทั้งเฮ็ดกินทั้งเฮ็ดขายพี่น้อง
แม่น โอ้ย บ่ได้อยู่บ่ได้เซาพี่น้อง
เอี้ย มันพอดีแล้ว ปานนี้คือได้เติมน้ำแล้วนะ
เติมน้ำอีกค่ะ
เอาเติม มันเป็นหยัง คอเอะมอเค็ม
ยิ้วครั้งแรกพี่น้องเอ้ยกะบ่ถึก
เอ้าเขาก็ซิมมาแล้วเนาะ
บ่จำเป็นต้องใส่ผงชูรสแล้วสิแซ่บเสมอ
เหลืออีกอันนึงบ่ตอนนี้ให้ปลาสุกก่อน
เพื่อปลาซุกค่ะปะไว้นี่ค่ะแล้วจะมาเบิ่งมันค่ะ
แล้วสิมีอีกตัวหนึ่งที่เด็ดใส่ตอนสุดท้าย
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกครั้งนึง
ที่ขาดไม่ได้แม่อาหารอีสานจ้ะ
ที่ขาดไม่ได้เลย พี่น้องเห็นบ่เด็กน้อยกลับแล้วครับพี่น้องได้อีกแล้ว50 บาทครับพี่น้องเนี่ยเงินหน่อยเงินหลายเอาเบิดลูกค้ามาอีกแล้วครับน้องปลาครับ โอ้ยพี่น้องเด้อมาอีกเทื่อนึงบัดค่ำแล้วพี่น้อง ลูกค้าเข้าบ่แม่ยายเป้
ลูกค้าเขาค่ะ
ได้บ่แม่นเป็นพันพุ่นติ เกือบๆพุ่นติ
โอ้ย
ตั้งหลายคนพี่น้อง
จ้า
อุ้ยตักเสิร์ฟแล้วพี่น้อง
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ห่างเห็นบ่ค่อยชัดเด้อพี่น้องเด้อ
เสิร์ฟตอนเดียวนะคะกินบ่หมดค่ะเสียดายของอันนี้ก็ไว้กินรอบต่อไปนะคะ
อีกตอนนึงไปกินตอนเช้า
แม่นนี่ค่ะหมกหม้อใส่ผักอีตูแล้วค่ะเมื่อกี้นี้ถ่ายบ่ทันพี่น้อง
นี่ ใส่ผักอีตูสุดท้ายเนาะอาที่ว่าสำคัญนะเนาะ
แม่น แม่น
โอเคไปจัดโต๊ะกินอาหารกันครับ
ค่ะมาจ้า มากินบัดนี้พี่น้อง มาซิมเบิ่งดู หมกหม้อนี่แม่ยายเป้นี่พอไปบ้านไปเมืองเขาอยู่บ่
ไปวัดไปวา <laughs> ไปบ้านไปเมืองมานะ โอ้ยถึงเธอสิว่าบ่ถึงแต่เธอก็ถึงใจสำหรับเฮาเสมอเด้อปูเป้ <laughs> แต่เธอก็ถึงใจสำหรับเฮาเสมอเด้อปูเป้
สารสีสำลักน้ำตาย
โอ้พี่น้องกินไปก็แสบตาเด้อมันบ่เห็นหุ่ง <laughs> เลยใส่
กินข้าวคนละสไตล์กันเลย <laughs> ไม่ได้เป็นมากินข้าวเหนียว
แม่นครับก็เฮ็ดกินตามหน้าตาล่ะพี่น้องบ่ได้เว้าพื้นดอก
จ้ะ
<laughs> ว่าสิเว้าจีบแม่เธออยากอายลูกลูกก็นั่งรออยู่นี่คือสิว่าได้จีบกันดอกมื้อเนี่ย
อืม โอ้ยเนื้อแน่นๆอ่ะ ปลาสบาย
ปากสบายไอ้แม่ส้นติ๊กเนี่ย ผมพูดแล้วเข่าตาอยู่เป้
พี่ออยไปฝากพี่จิ๊กแล้วพี่จิ๊กเอามาให้เรา
ว้ยเอาของฝากมาฝากต่อ พี่ติ๊ก
จ้ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ พี่ติ๊กวันนี้ว่าได้จมดอกขอบคุณครับขอบคุณพี่ออยพ่อมันแหละ
ขอบคุณค่ะ
เรามาฝากทุกคนแล้วพี่ติ๊กก็ฝากอย่างอื่น
แม่
บักน้องบักน้ำครับเราเป็นคน น่ารัก พี่ติ๊กพี่ชัยพี่โรดพี่ออย
พี่น้องได้การอยู่เด้
อร่อยเนาะ
แต่เค็มไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง
ก็ยังเค็มขนาดใส่หน้าเป็นถ้วย แต่ผมกินกับข้าวเจ้าผมก็ว่าพอดีอยู่
หมกหม้อ
ได้อยู่ ผู้ใดใส่หน้าไปอีกนะครับอีกถ้วยนึงนั่นแหละ <laughs> กับโบเค็มมันนั่นนะ
อืม
เค็มนัว
อร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหม
อืม แม่ไม่ได้บังคับเนาะ
กลิ่นมันจะเป็นออกลาวแน่นอน 100% แล้วพี่น้องผักที่ลาว เบิ่งลองกินให้ผักที่ให้เบิ่งดูนะอันนี้ปลูกเองพี่น้องอยากโชว์นะ
แม่ กิน เข้ากันเลยเหรอ กินสดก็ยังเข้ากัน กินกับน้ำขนมจีนลาวค่ะแซ่บ
เป็นเหล็กมาไหมหยำบ่ขาด
อร่อย กินไหม น้องก็อยากกินปลาเหรอคะ
ไม่อะ
อ๋อ
เนื้อปลามันจะแน่นๆ เนาะเพราะตัวมันใหญ่
สวัสดี
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
จะได้ไปลองเฮ็ดเบิ่ง
อาหารอร่อยผ่าน แต่ความรักจะอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ แต่ความรักจะอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ
มันไม่เข้า
ไม่เข้าเหรอ เหรอ
มันไม่เข้า มันไม่
ไม่เข้าเลยเหรอคะลูก เด็กน้อยก็กินทอดไก่ไป ผู้ใหญ่ก็กินซ้ำนี่ อันเนี้ยชีวิตเขาก็ถือว่ากินดีนะ บ่ขี้ร้ายนะ ถึงจะกินกับข้าวอย่างเดียว บ่ขี้ร้ายเลยนะ
บ่
คือแบบ โอ้โห ปลากับปลาย่างดี
ปลาต่อนส่ำฝ่ามือพี่น้อง
เนื้อแน่น เต็ม 10 ให้เท่าไหร่คะ
ให้ประมาณ 10 เต็ม
โห
ตัวใหญ่มันเนื้อแน่นนะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆ ที่แบ่งมาให้กินเนาะ
แม่น
แล้วก็
ให้แม่ไปเลยคลิปปันพี่น้องเบิ่ง พอมันม่วนนำ
เอ้า ช่องเขาตัวนี้ผมไปเว้าอีก เดี๋ยวเขาก็สิว่าผมพากย์ บ่มักคนพากย์อีกละ แต่ว่าหั่งบ่เป็นหยังว่าโลด บ่มักคนพากย์เด้อ บ่มักคนพากย์เด้อ ว่าเถอะ ผู้ใดบ่มักคอมเมนต์เลยพี่น้อง แต่ที่นี่สมุนไพรเนี่ยเขาปลูกเองเก็บเองเนี่ยครับ รั้วบ้านเขาปลูกหม่องใดเขาก็เก็บมาใส่ในพวกพริกอย่างเงี้ยนะ มันดีนะ มันรู้สึกดีครับ คือทั้ง
ปลอดภัยแน่
ปลอดภัยแน่ๆ นะครับ แต่ส่วนร้านส้มตำเนี่ยเขาปลูกยังบ่พอ อย่างเช่นพริกเนี่ยเขาก็ยังซื้ออยู่แต่ถ้าเขาให้กับข้าวกินเองเนี่ยมันพอแน่นอนนะครับ
ก็ได้ซื้อเพิ่มมาบ้าง
อาจจะเหลือจากนั้นเอาไปใส่ร้านส้มตำ
นี่แหละ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่แม่ใหญ่เป้มีก็มาแบ่งกันพี่น้องเอ้ย ปันกันเบิ่ง ปันกันม่วน
ดูช่องนี้มีเกร็ดความรู้ แต่ถ้า
ดูช่องใจ
ชอบคนเจ้าชู้ เจ็บ
ไม่ใช่ผมนะครับ
เจ็บ
ไม่ใช่ผมนะครับ โอ๊ย ส่ำนี้ละ ส่ำนี้ละ ปิด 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 ยินดี
บ๊ายบายพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมแม่ใหญ่เป้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
กดกระดิ่งด้วย